ปินหมอลำรุ่นพี่หรือเป็นครูของหลายคนในวงการ
ครับ
ลูกทุ่งหมอลำเนาะวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่มาอยู่ค่ายเล็กๆก่อตั้งเพียงแค่1 ปีคุณเอาความมั่นใจจากไหนคุณมาใช้โตเกียวมิวสิกคุณมั่นใจเขาเพียงแค่ไหนคุณถึงแบบว่าเอาตัวเองลงมาเล่นกับโตเกียวมิวสิกขนาดนี้คุณวิเชียร
จริงๆแล้วเนาะอุ้ยถามไทยต่ออีสานเนาะจริงๆแล้วก็ เคยร่วมงานกันมา โดนเติบแล้วรู้จักกันมา นานมากให้ย้อนกลับ
รู้จักกันมาโดนเติบแล้ว
เอาจักสีไทยอีสานสมกันแหละจริงๆเรารู้จักกันมานานมากแล้วนะครับหลายปีแล้วบัดที่นี้ครับ
ซึ่งบอกว่าเรารู้จักกันมาตั้งแต่ยังไม่ได้กลับเมืองไทย
ใช่
เกือบ10 ปีไหมคุณวิเชียร
รู้จักเขาตั้งแต่ตอนอยู่ฟินแลนด์ด้วยความบังเอิญคือเคยบอกเหรอด้วยความบังเอิญ
ถ้าจะบอกว่าคุณวิเชียรเนี่ยเป็นคนที่ ผู้ใหญ่ฟินแลนด์รู้จักตั้งแต่ ยังไม่ได้ร้องเพลงด้วยซ้ำนะ
แมนครับ
อันนี้บอกตรงว่าถ้าแบบว่าบางคนอาจจะเข้าใจว่าผมรู้จักคนนั้นคนนี้
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้ในรายการโซโลห้องนี้เขาอาจจะบอกว่าผู้ใหญ่ฟินแลนด์นี่หูจักวิเชียรตั้งแต่บ้านในเป็นนักร้องบ้านในหัดร้องเพลงซึ่งรู้จักคุณวิเชียรตั้งแต่
แมน
จะหัดร้องเพลงและจะไปฝากเนื้อฝากตัวกับเขาให้เขามาสอนร้องเพลง
จริงๆเขาบอกว่า
นี่คือ เกือบเป็นครูคนแรกนะ
ข่อยสิกลับไปอยู่เมืองไทยเด้อ ข่อยอยากเป็นหมอลำเอาอีหลีเอาขออนุญาตย้อนเลยว่า
เฮ้ยย้อนลำลึกไปเลยเนี่ย มาแต่ไหนมาแต่ไหนหรอมะ
ไหนๆฮะ
มือออกข้าวกับสร้างคำถอน
เออ ย้อนกลับไปซะขออนุญาตย้อนกลับไปก่อน
ครับ
คุยกัน เดี๋ยวความบังเอิญทักผิดคนอันดับแรกคือทักผิดคน
คุณวิเชียรทักหา
ข่อยนี่ทักผิดคนข่อยทักไอ้อีกคนนึง ว่าสิทักอีกคนนึงแต่ว่าพิมพ์กับปัจจุบันฟินแลนด์บอกกันหูเรื่องนัดกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ บัดที่นี่ <laughs> มาอ่านมึงอย่างเอ้าผู้ใดนี่
<laughs>
ผู้ใดนี่หมายถึงว่าปัจจุบันฟินแลนด์เป็นไผ่ข่อยขึ้นไปคุยกับเขาจนหูเรื่องสินะบัดที่นี่เอาย้อนไปเพิ่นว่าคุยพอหูจักกันแล้วก็คุยกันมา
คือเริ่มต้นจากการที่ทักมาหาเพื่อนฟินแลนด์แล้วมันทักผิดคน
บ่ได้ทักหาปัจจุบันฟินแลนด์ตอนนั้นทักหาอีกคนนึง
แล้วคิดว่าเป็นเพื่อนฟินแลนด์
คิดว่าเป็นคนนั้น
แล้ว
เข้าใจไหม
คิดว่าฉันเป็นคนนั้น
ใช่คิดว่าเธอเป็นคนนั้นบัดที่นี่ก็คุยกับคนนั้นแหละ บัดที่นี่พอคุยกันเรียบร้อยแล้วตื่นขึ้นมา มาเบิ่งเอ้าผู้ใดนี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอนนั้น ก็เลย ก็เลยคุยต่อ
ก็เลยยาว
ก็เลยคุยกันยาว
ใช่ซึ่งบอกว่าถ้าเกิดเป็นนักร้องลูกทุ่งวงการลูกทุ่งหมอลำเนี่ยข่อยหูจักวิเชียรคนแรก
เพลงยังก่อน
แรกๆเลยแล้วก็รู้จักกันกับพี่ไอซ์ตั้งแต่แรกๆเลยอันนี้คือ
ครับใช่
มีอยู่จริง
ใช่ครับบัดที่นี่เพื่อนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวข่อยสิกลับเมืองไทยเด้อว่าสั่นข่อยสิกลับเมืองไทยข่อยอยากเป็นนักร้องข่อยสิไปอยู่กับเจ้าข่อยสิไปหัดร้องเพลงหัดล่ำก็เลยอ้าวโอเคคันมากกับจังว่ากัน
กระจักไปใส่
ให้จบแค่นั้นให้จบแค่นั้น
กระจักไปใส่บุตรี
ให้จบแค่นั้นกะตาม อันนี้เราถามความรู้สึกว่ารู้สึกจังใดถึงได้มาอยู่กับโตเกียวคือตอนนี้ก็คือ
ครับ
เอา ถามว่ารู้สึกจังใดอันดับแรกก็ต้องขอบคุณบิ๊กดีกว่าต้องขอบคุณใช้คำว่าขอบคุณดีกว่าที่เปิดโอกาสให้ถือว่าเป็นศิลปินที่อายุเอาตรงอายุหลายกว่าน้องๆเอาตรงซะอายุหลายกว่าน้องๆตัวนี้มากกับเป็นพีมู
ครับ ครับ
มาสิมาอยู่จังไดเฮ็ดหยังจังใดกะจริงๆก็ต้องขอบคุณบิ๊กดีกว่า ไม่ต้องใช้คำอื่นใช้คำว่าขอบคุณแล้วก็จะอยู่ด้วยกันสิ่งเกิดยังขึ้นกับสร้างคือจริงๆก็ไม่ชอบดราม่าอยู่แล้วแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างก็จะอยู่ด้วยกันคือเป็นคนหักไปก็คือหัก เอียมันบอกอย่างเว้ยบอกว่าได้ดีกว่า
บอกว่าอยากแบบเขาก็เอาจิ้วๆห้องนี้ล่ะพี่น้อง
โอเคครับแพร่กันคือเก่าครับ
ก็ซึ่งว่าฮูจักกันมาโหลดแล้วล่ะเนาะในวันนี้ก็มีโอกาสมาร่วมสร้างผลงานดีกว่าเขาเรียกว่าอย่างนี้เนาะ
แมนครับ แมน ใช้คำว่าสร้างผลงานร่วมกันดีกว่าช่วยกัน
ใช่
หามอบความสุขให้แฟนเพลงดีกว่า
กับ คุณ คุณวิเชียรเป็นเจ้าของผลงานเพลงอะไรบ้างครับวันนี้บางคนอาจจะยังไม่รู้จักเราก็อาจจะเป็นการ present ตัวเองในตัวเนาะ
โอเคขออนุญาตถือว่าเปิดเนื้อเปิดตัวยังเป็นทางการผลงานเพลงแรกที่บันทึกเสียง
ครับ
นั่นก็คือเพลงเอิญน้องไซมาหนึ่ง เอิญน้องไซมาหนึ่งถึงขาดเจ็บอันนี้คือเพลงแรกที่บันทึกเสียงที่อาจารย์สวัสดิ์
อันนี้กี่ปีที่แล้วเอิ้นน้องเสือหม้อนึ่งนี่
คือ 10น่าจะ10
10 ปี
เป็นเพลงที่ร้องต่อจากนิวมุกดา
อ๋อ
เพลงเอิญน้องไซมาหนึ่งนิวมุกดาเป็นคนร้องไปก่อน
ร้องไว้
ใช่ร้องไว้ก่อนกับถึงขาดเจ็บร้องไว้ก่อนแล้วบัดที่นี่กะ
ครับ
ย้ำมาอีกก็จะเป็นเวอร์ชันของวิเชียรร้องจบจากนั้นก็จะเป็นยันตัวลายไอแฮงโมไอคุยบัวแข็ง
ไอ้คุยไม่แข็งก็ของวิเชียรเหรอ
วันจะแม่สองลาใช่ สามเพลงแล้วที่เฮ็ดเองอันนี้คือลงทุนทำเองจ่ายเงินอะไรทุกอย่างทำเองทั้งสามเพลง
ครับ ครับ
แล้วก็เยาะเว้นมาอีกก็จะเป็นก็แล้วแต่
อ๋อก็แล้วแต่ก็เป็นของวิเชียร
ก็แล้ว ใช่ก็แล้วแต่ขอพรหน้าค่าไฟหลอกกระเทยอันนี้ก็ลงทุนทำเองทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์ทำเองหมดแล้ว
ตัวอื่นนะขอเชิญน้องแฟรงกี้
ตอนนี้ไมค์ติดมีอยู่6ตัวนะครับผมแล้วก็มันจะมีไมค์ติดเหมือนกันแต่สามารถใช้ร้องเพลงได้อีก1ตัวตอนนี้มีอีก1ตัวแล้วก็พี่หนุ่มบอกว่าจะเอามาให้อีก1ตัวรวมทั้งหมดเป็น7ตัวนะครับ
แสดงว่าไมค์เบอร์ 7จะใช้ตัวไมค์ลอยได้ไหม
ได้ครับเพราะว่าตอนนี้มี7ตัวแล้ว มี7ตัวอยู่แล้ววันนี้เอมมี่จะติดไมค์ยาวเลยก็คือไมค์ร้องก็คือแบบว่าตารางเลย
เพราะฉะนั้นแล้วพี่คนนี้เป็นคนที่เปลี่ยนไมค์นะ โอเคไหม เปลี่ยนไมค์ครับฉากหนึ่งเชิญเปลี่ยนไมค์ฉากสองฉากสาม standby ค่ะ ครับ
สามหาว
มันยังบัด
บักว่าดี
นี่เป็นบ้ากับโลก สิมาสามหา
บักชั่ว
ช่วยด้วยมีคนตีกันจ้า ตำรวจอยู่ใส่จ้ามีคนตะลาบอแม่กันตอนนี้ด่วนเลย คุณตำรวจ
คนอย่างมึง หารู้อะไรเล่าหรือ
อ่ะ คนมาตีเขาเพื่อเตียงใช่ไหม ผู้ใดเบ้า ผู้ใดเบ้า
เขาไม่ได้เกิดว่าเตี้ยวัด
มาอย่างอ่ะ
เขาสูงอย่างพอเพียง
เอาในขณะเดียวขาเงาหัวเตะมันเลย
เอ้ย มันมาเป็นเพื่อนกับของเขา ปกติบนนี่เล่นยากๆได้บ่
เออ
มึงนั่งลง
เอาไป มากองที่บังมึงกอง
บอกแล้ว บอกแล้วว่าจะไปลักนมเด็กน้อยกิน บักห้ามึง
สู้จับเทียบกัน อย่าบอกนะว่า
เจ้า
เสือไทยแม่
จะเป็นเกมไม่ได้ โมเมนต์นั่งลง สวัสดีครับพี่น้องผู้ชินจักรสวัสดีครับโอ้ย คุณแอกสวัสดีครับ
ผู้ชินจากประทับแบ่งขนาดวันนี้ดอก
แม่นเหรอ
แต่ก็บอก
เอาเบิดแล้วเบิดบดแล้วไปนี้นี่ เบิดแล้ว ไม่ได้ทักทายพี่น้องในกล่องเลยพี่น้องสวัสดีครับ นะครับ
พี่น้องมันนี่พามาเบิ่งสุดเตยครับว่า ทุ่มทุนร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับเพชรสุดเตย ใครจะรอดไม่รอดมาดูกันนะครับผม
รู้สึกว่าเล็กไหมรู้สึกว่าใหญ่
สุดเตยไหมนะครับเนาะ อันนี้ของผู้หญิงนะครับของผู้หญิง
ก็แบบว่าเป็นเจ้าหญิงไงมีคนแต่งตัวให้ในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ย
เลยจะตด
โต๊ะที่เขาจอโต๊ะเห็น
หมุนล่องหมุนของกันเลย
เว้ย
หมุน
ใครใส่แล้วโอเคไม่แจ้งที่บอกว่าพรุ่งนี้
เลิศ
ซิปแกซิปแตกไปเนี่ย
หาดิผ้าเพิ่งเลี้ยงเดี๋ยวคน
วันที่20เราเป็นวงใหญ่นะอย่าลืมนะ เปลี่ยนใหม่แล้วนะไม่ได้แค่นั้นวันที่20วงใหญ่เป็นวงนะ
ใส่วันที่20
ชืบ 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 ชืบ
บอกว่าใส่ข้อจีมันก็สิบริตัด
อันนี้ยังนี่คือขึ้นไปเก็บอันใบแอปเปิลนะ
ใส่ข้อจีนะเรา
จะเสื้อน้องคือสโนไวท์เด็กๆนะครับ เด็กป้า น้องกระเรียง
ว้าว
ไหนดูหน่อย น้องกระเรียงมานี่ป้าสวยสวย
มันใส่มา
ครับพี่น้องอย่าลืมครับเราจะใส่วันที่20นะครับผมอย่าลืมฝากเชียร์ในเด้อฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับป้า เลิศบ๊ายบายหน่อยเร็ว
สุดเต้ยใหม่นะครับทุ่มทุน เหลืองอลามมากเหมือนเคลือบทองประมาณ100 ล้านชุดนี้ นะฮะอันนี้
มันจะเป็นทรงค้ำคอจ้า
ว้าวสวยมากชุดเหลืองอลาม เคลือบทองประมาณ1,000 กะรัตชุดนี้ประมาณ100 ล้านนะฮะบอสบอกเมื่อกี้
ใช่ครับใหม่นี่ใหม่แท้
ใหม่แท้
จากอิตาลี
ใช่
อันนี้ใหม่แท้ครับแต่อันนี้ใหม่ไทย
เอออันนี้ใหม่ไทยนี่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  เออ
เสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงสีขาวรองเท้าสีขาวนะคะเชิ้ตเป็นคอจีนหรือคอปกก็ได้
นี่นะฮะน่าจะได้ใส่ประมาณเร็วๆนี้เดือนเมษายนประมาณนั้นหรือเปล่า
อันนี้ตามไซส์ที่ให้พี่แซมนะ
สวยมาก อาร์ต อันนี้ที่หมวกมันไม่มีนะคะ หมวกมันไม่มี นี่หมวกแดงสิเนี่ย มาเคลื่อนผู้ช่วยพยาบาลในตัว นี่นะฮะ ชุดใหม่ของเรานะฮะ ชุด มาแล้วค่ะป๊าป๊ายูริมาแล้วนะคะ ซื้ออะไรมาฝากลูก <laughs> นี่ค่ะมาแล้วบอสเฟรมกับบอสบุ๋ม ขอบคุณบอสเฟรมนะครับซื้อน้ำมาให้น้องๆ นี่ นะครับ
งานผมมากกันได้กินน้ำ
ครับซื้อน้ำมาเลี้ยงทีมงาน
พี่น้องวันนี้มีหัด ซอยจุครับผมน้ำอุ่นก่อน ปลาจากบ้านใครนี่
ด้อมสาวโสดครับ
คือก็อยากพี่อ้อฟ้านะคะขอบคุณพี่อ้อฟ้า
เจ้าคือคนกินของดิบอยู่ดอก
อายุลียุลี มา ตะกายมานี่ ปอดจัว ขนาดนี้เลยเหรอโตเกียวนี่ ปลาสดๆใหม่ๆครับผม
ทำถึงเกิน ทำถึงเกินไป
แกงอะไรครับ เอิญไปเนี่ยเอิญไปเนี่ย
มาเด้อครับพี่น้องกินซอยจุน้ำกันครับ
ขออภัยสำหรับคนที่ไม่กินดิบด้วยนะครับ
เฮ็ดตรงนี้ตรง
อาหารเสืออาหารเสือ
ทำดีทำถึง
นั่งไหนอยู่เลย
แซ่บครับผมมากินน้ำกันเลยครับ
เขาก็ธรรมดาเลยพี่น้อง เรื่องก๋วยเตี๋ยวจาก ยังก่อน แม่สูตรแม่แดงนะครับผม รีขายยังแต่ผมกับเบิ้งประท่าน เอามาให้โอเคครับผมมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับ อาหารอร่อยมากอย่าลืมเติมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อพี่น้องเลื่อนแล้วครับผม มาเพิ่งผู้ใดสลับร่างเข้าไปนะครับโอเคครับ